วันนี้มีในเรื่องของการลงทุนอสังหานะคะเรียกว่าเป็นประเภทของการลงทุนมาแบ่งปันกัน หนึ่งในนั้นนะคะก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นการลงทุนอสังหาเพื่ออุตสาหกรรมนั่นเองนะคะ ถ้าเราเห็นเราจะเห็นว่านะคะในส่วนนี้จะมีเขาเรียกว่าเป็นโรงถ่ายทำภาพยนตร์ อันนี้ก็เป็นการเรียกว่าเป็นการลงทุนในเรื่องของอสังหา แต่เพื่ออุตสาหกรรมคือนะโรงถ่ายภาพยนตร์นะโรงถ่ายละครนะถ่ายแฟชั่นอะไรแบบนี้ หรือนะเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับบริการด้านสถานบันเทิงอะไรแบบนี้เป็นต้น จะเห็นได้ว่านะคะการลงทุนประเภทนี้เป็นในเชิงของอุตสาหกรรมนั่นเองนะคะ ก็ควายก็นำมาฝากกันนะคะ ถ้าหากคลิปนี้นะเป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันออกไปด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุน อสังหาไม่ว่าจะเป็นนะ โรงแรมที่ดิน เพราะช่วงนี้นะคะอยู่ในช่วงวิกฤตก็จริง แต่ว่าเรื่องของการลงทุนนั้นก็ยังคงนะคะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่มีว่าจะลดลงเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ซื้อเก็บปุ๊บเนี่ยทำกำไรตั้งแต่ซื้อทันที เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุน ไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะ และวันนี้ท่านใดที่นะต้องการในเรื่องของเงินทุนสำรองนะก็สามารถนะเขาเรียกว่าขายฝาก ทรัพย์ได้ ทรัพย์ในที่นี้หมายถึงว่าเป็นที่ดินนะสวยๆนะบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลนะคะอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าจะได้ราคาดีมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่สนใจและอยากจะมีเงินลงทุนนะไปต่อยอดธุรกิจก็สามารถมาขายฝากยินดีให้คำปรึกษานะคะ ก็ฝากติดตามกันนะคะ คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันค่ะ และเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดี